แปรงมันก็มีผลเหมือนกันอย่างขนแปรงที่เลือกเนี่ยควรจะเป็นขนแปรงที่อ่อนนุ่ม คือขนแปรงที่แข็งเกินไปก็เวลาถูก็จะทำให้ขอบฟันสึกได้นะคะ แล้วก็ขนแปรงเนี่ยเอาแบบยาวเท่ากันไม่ต้องเหมือนซิกแซกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เวลาวางแปรงอะค่ะ ก็คือเราต้องการที่จะกำจัดเชื้อแบคทีเรียจากขอบเหงือกกับในซอกฟันนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาวางแปรงก็คือวางเอียงเข้าไปในร่องเหงือกนิดนึง มันจะเอียงเข้าไปประมาณนี้ค่ะทำมุมถ้าตามก็ประมาณ 45 องศาเข้าไปอย่างนี้เนาะ แล้วก็ขยับเวลาขยับก็คือขยับเท่านี้ค่ะ เหมือนแปรงทีละใช่เหมือนแปรงทีละซี่ถึง2ซี่ คือเราจะไม่แปรงลักษณะอย่างนี้ เพราะว่าอย่างเงี้ยยังไงมันก็จะแรง เราก็จะทำให้คอฟันสึกได้นะคะ แล้วก็คือขยับแค่นี้ค่ะ ประมาณ 5-6 ครั้งแล้วก็ปัดขึ้น ทำซ้ำประมาณ 3 ครั้งก็ได้ เหมือนทำมันอาจจะไม่ได้สะอาดภายในครั้งเดียว เราก็คือทำย้ำเข้าไป แล้วก็ค่อยๆขยับมาลักษณะนี้นะคะ อาจจะต้องใจเย็นนิดนึงนะคะ แรกๆ เราก็คือต้องพยายามดูขนแปรง คือบางทีแปรงไปแปรงมาเอาคือขนแปรงขึ้นมาอยู่ตรงนี้ละ มันก็จะโดนแต่ตรงนี้ ตรงร่องมันก็จะไม่โดนละนะคะ ก็ค่อยๆขยับมานะคะ ข้างนี้ก็เหมือนกันนะคะ ด้านในก็เหมือนกันเนาะ ด้านในก็คือเราจะต้องเอียง ด้านในจะยากนิดนึง แต่เราก็ต้องพยายามเอียงขนแปรงเข้าอย่างนี้ แล้วก็ปัดขึ้นนะคะ ส่วนฟันบนก็คือเราก็หงายแปรงขึ้นด้านในนะคะ แล้วก็ค่อยๆปัด ข้างในก็เหมือนกัน ถ้าแนะนำคือแนะนำอยากให้แปรงเป็นวงกลมก็คือเริ่มสมมติเราเริ่มจากขวาบนแล้วก็เริ่มข้างนอกไปเรื่อยๆจนถึงข้างซ้ายแล้วเราก็ค่อยวนกลับ แล้วก็มาเริ่มด้านล่างเป็นวงกลมนี้ เพราะว่าเหมือนถ้าเราแปรงข้างนี้ทีมาแปรงข้างนี้ทีบางทีลืมมันจะไม่ครบทุกซี่นะคะ แล้วก็ตรงบริเวณฟันหน้าบนกับฟันหน้าล่างด้านในเนี่ยจะใช้ลักษณะตั้งแปรงขึ้นนี้อย่างฟันหน้าล่างก็คือตั้งแปรงขึ้นนี้เนาะ แล้วก็ปัดออกลักษณะนี้นะคะ ฟันบนก็เหมือนกันตั้งแปรงอย่างนี้ แล้วก็ออกทีละซี่นะคะ
เขาบอกมีข้อสังเกตนิดนึงว่าให้แปรงกับหน้ากระจกเนี่ยถ้าเกิดแปรงถูกวิธีเนี่ยกระจกจะต้องเปื้อนไปหมดเลย อันนี้คือแปรงถูก ถ้ากระจกไม่เปื้อนนะแสดงว่าผิดวิธี
ก็เสร็จแล้วก็อย่าลืมแปรงด้านบดเคี้ยวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือแปรงลิ้น เพราะว่าตรงลิ้นเนี่ยจะเป็นที่กักเก็บของเชื้อแบคทีเรียนะคะ